พูดถึงกุ้งก็นึกถึงส้มตำพูดถึงส้มตำขอแนะนำพ่อค้าใหม่
ค่ะ อืม
ตอนนี้กระแสกำลัง แรงมาก
อืมเชื่อละ
แรงมากนะฮะร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารอีสานชื่อว่าครัวเรือนไทยอ่าผมว่าหลายๆคนนึกออกเลยเพราะตอนนี้แบบโอ้โหออกสื่อเยอะไปหมดเลย
อืม อ๋อกำลังเป็นกระแส
ของคุณสิระเจนจาคะนี่โอ้โหแถวนี้ส่งเสียงมากันเต็มเลยนะฮะล่าสุดเขาบอกว่าเปิดร้านเปิดปุ๊บเชิญผู้สื่อข่าวไปเยอะมากเท่านั้นไม่พอนะฮะยังมีการรวมตัวครับผมของอดีตนักการเมืองที่แบบว่ากระแสแรงทั้งหมดเลยนะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ แล้วเขาก็เป็นร้านแบบเรือนไทยจริงๆ
เออเออเออนี่ไงคุณ
อ๋อแต่ขายส้มตำใช่ไหมคะอาหารอีสาน
เออ คุณเต้ คุณเต้มงคลกิจเน่ไปกับใครเห็นไหมเห็น้ไหมคุณเอ๋ปารินา
อ่าโอ อ่า
อ่ามีการแบบไปไปโชว์แบบตำส้มตำด้วยนะ
โอ้เหรอคะ
เออนี่แหละนะฮะเขาก็ถือเลิกนะฮะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเปิดร้านนี้จ้ะ
อืม ค่ะ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับร้านครัวเรือนไทยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจและบทบาทใหม่ของอดีตสสกรุงเทพมหานคร คุณสิระเจนจาคะเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีธุรกิจสร้างบ้านเรือนไทยด้วยก็เลย
เขาทำอยู่แล้วไง
นำเอาบ้านเรือนไทยที่ทำอยู่แล้วนั่นแหละ มาดัดแปลงนะคะเป็นร้านอาหารทั้งสองหลัง
ครับ
อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามศูนย์ราชการค่ะ ก็มาทำเป็นร้านอาหารไทยอีสานในบรรยากาศสบายๆนะคะ ชูจุดเด่นของบ้านทรงไทยที่ทำจากไม้สักทองทั้งหลัง บวกกับอาหารอีสานรสแซ่บแล้วก็ลานให้นั่งดื่มกันชิลๆ
อ่านี่แหละอย่างที่บอกไปนะฮะคุณเต้คุณเอกก็ไปร่วมแสดงความยินดีกัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาก็ไปตำส้มตำนะคุณเต้อะ
นี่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  บรรยากาศคึกคักมาก
อื
นี่ตามงานตามการสดๆคือคุณเต้ก็ตามคุณเอ๋ตามด้วยไหมนี่ตามด้วยเห็นไหม
ม อืม อ๋อทำของตัวเอง
อ่าตามทั้งคู่ตามทั้งคู่ อยากชิมเหมือนกันนะรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยนะ
ไปได้ไปได้นะ
แต่ว่าคุณเต้คุณเอ๋เขาไม่ได้ไปทุกวันเลย
ไม่ได้ แต่ว่าเอ้าจะเจอคุณสิระไงอาจจะเจอเขาก็ได้เจ้าของร้าน
แม่ครัวเขานะคุณผู้ชมผมจะบอกให้เขาทำอร่อยนะ
อืม
เออ
นะคะอ่ะลองไปฟัง
อ้าวไปลองอุดหนุนกัน
ลองไปฟังเสียงคุณสิระเจนจาคะหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาเปิดร้านอาหารไทยอีสานร้านนี้น่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์เป็นแลนด์มาร์คสำหรับถนนแจ้งวัฒนะนะครับตอนหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเดินทาง ก็เลยเห็น แนวทางว่าทำร้านอาหารน่าจะไปได้นะครับ ก็เลยมาเปิดให้ประชาชน นะแล้วก็ไว้ มาทานอาหารกันอร่อยๆราคาถูกนะครับและมี ห้อง วี พี รับรองแขกผู้ใหญ่ด้วยครับคนชอบผมหรือไม่ชอบผมเนี่ยนะ มาอยากเจอผม ที่ บ้านทรงไทยเจ้าพระได้ตลอดนะครับตอนนี้เราเปิดร้านอาหารมีอาหารอร่อยๆให้กินด้วยนะครับ ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับคิดถึงกันมาหากันนะครับครับ
เอาแวะไปนะครัวเรือนไทยโอ้เจ็บร้อนใน
อืม แวะไปได้ อยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามศูนย์ราชการนะคะ
ครับ
อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเลยค่ะ ชอบนะที่เขาพูดว่าคนที่ชอบผมหรือไม่ชอบผมก็แวะมาเจอผมได้
อืม เออ ยังไงก็เจอ
มาทานอาหารมาทานอาหารกันได้นะคะ
ยังไงก็เจอเอาแต่เอาจริงๆคือต้องบอกว่าร้านเขาสวยนะ
อืมเผื่อใคร
แล้วก็บรรยากาศเป็นไทยๆดี
อยากจะแบบว่าช่วงนี้อินกับกระแสแบบอเจ้าอย่างเงี้ยก็ลองใส่ชุดไทยสวยๆไปทานอาหารกับครอบครัวแล้วไปถ่ายภาพได้นะคะ
เออ เป็นเรือนไทยที่แบบว่าผมว่าโปร่งดีด้วยเมื่อกี้ที่เห็นในภาพอะ
เนาะ ใหญ่ใหญ่สูงสูง